สวัสดีค่ะในรายการอังกฤษง่ายสบายช่าง วันนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งชนิดนะคะของ Hand Torque Wrench นั่นก็คือ Micrometer Torque Wrench นั่นเองค่ะ ในส่วนประกอบจะเรียกในภาษาอังกฤษว่าอย่างไรมีอะไรบ้าง และหน้าที่หลักของมันใช้ยังไง วันนี้เรามีคำตอบค่ะ หากคุณเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง PnK ConneXt ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะ What is a micrometer torque wrench? Micrometer torque wrench คืออะไร ประแจปอนด์แบบไมโครมิเตอร์มีเสียงดังคลิก เมื่อขันถึงค่า torque ที่ตั้งไว้ The micrometer torque wrench has an audible click sound when the desired torque value is reached. โดยมันจะมีคานกระเดื่องติดสปริง This type features a spring loaded ซึ่งสามารถตั้งค่าความตึงของสปริง โดยการหมุนตั้งที่ด้ามจับได้ which is adjusted by twisting the handle to the right setting. เมื่อขันโบลต์หรือน็อตจนได้ค่า torque ที่ต้องการแล้ว When the required torque level is achieved ตัวกระเดื่องที่ถูกสปริงรั้งไว้ จะเคลื่อนหลุดออกและส่งเสียงดังคลิก The lever breaks, which creates a clicking noise. สิ่งนี้ช่วยป้องกันการขันแน่นเกิน This helps prevent over tightening. คำว่า reach คือถึง บางสิ่งที่ถึงระดับ ไปแตะระดับนั้นๆ โดยประโยคตัวอย่างเพิ่มเติมคือ The amount of water has reached its maximum level. ปริมาณน้ำได้ถึงระดับสูงสุดแล้ว โดยคำว่า reach out จะแปลว่า ติดต่อถึงใครหรืออะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือ และยังสามารถแปลว่าติดต่อใครบางคน ตัวอย่างเช่น We need to reach out to young people for this project. เราต้องเข้าถึงคนอายุน้อยสำหรับโปรเจกต์นี้ It is difficult to reach out to this manager. He never uses his phone when he's not at work. มันยากที่จะติดต่อกับหัวหน้าคนนี้ได้ เขาไม่ดูมือถือเลยเวลานอกงาน เป็นต้นค่ะ เรามาดูกันต่อที่ Components หรือส่วนประกอบหลักของ MicrometerTorqueWrench กันค่ะ ประแจปอนด์แบบไมโครมิเตอร์ ประกอบด้วยส่วนประกอบดังนี้ A micrometer torque wrench typically consists of the following physical components. หนึ่ง. ด้ามจับ handle เป็นส่วนด้ามประแจที่ใช้สำหรับขันโบลต์และสามารถตั้งค่า torque ได้ The main body of the wrench for gripping and maneuvering the torque value. สอง. หัวเฟืองกอกแกก ratchet head ซึ่งมีเดือยสี่เหลี่ยมสำหรับต่อและหมุนลูกบล็อก which has a square drive to turn the socket และหัวเฟืองกอกแกกสามารถหมุนได้ทั้งสองทาง The ratchet head can be rotated in both directions. สาม. การปรับค่าแรงบิด torque adjustment เป็นปลอกหรือตัวหมุนบิด เพื่อที่จะตั้งค่า torque ที่ต้องการ A collar or knob to set the desired torque value. นอกจากนี้นะคะคำว่า collar ยังแปลว่า แถบปก คอเสื้อ และ knob แปลว่าตุ่ม ลูกบิด เช่น door knob ลูกบิดประตู เป็นต้นค่ะ สี่. กลไก spring spring mechanism ใช้ปรับแรงกดของ spring เพื่อให้ได้ค่า torque ที่แตกต่างกัน The spring compression can be adjusted to get the different torque values. Five. กลไกตัวคลิก Click mechanism ทำให้เกิดเสียงคลิก เมื่อค่า torque ที่ใช้ ถึงระดับที่ต้องการ Generates an audible click feedback when target torque is reached. Six. มาตรตั้งค่า torque แบบไมโครมิเตอร์ Micrometer torque scale ใช้ในการตั้งระดับค่า torque ที่ต้องการ โดยการหมุนลักษณะเดียวกับหมุนไมโครมิเตอร์ which is used to set the required torque value similar to the adjustment method of the micrometer. Seven. ตัวยึดลูกบล็อกหรือเดือยสี่เหลี่ยม Socket attachment or square drive ทำให้สามารถเปลี่ยนลูกบล็อกขนาดต่างๆ ได้ Accepts different socket sizes. เรามาดูกันต่อที่ Functions หรือหน้าที่หลักของ MicrometerTorqueWrench กันค่ะ หน้าที่หลักของประแจปอนด์แบบไมโครมิเตอร์คือ The function of a micrometer torque wrench is ใช้ขันโบลต์ให้แน่นตามค่า torque ที่เจาะจง to tighten fasteners to a specific torque value accurately และป้องกันการขันแน่นเกินพอดี and prevent over tightening หรือขันไม่แน่นมากพอ or under tightening บางครั้งเราจะใช้คำว่า over and under เติมไว้ด้านหน้าเพื่อที่จะบอกว่า อะไรมากเกินพอดีและอะไรน้อยเกินพอดี เนื่องจากประแจปอนด์แบบไมโครมิเตอร์ จะมีกลไกตัวคลิกติดมาด้วยเสมอ จึงมีชื่อที่นิยมเรียก อีกชื่อหนึ่งว่าประแจปอนด์แบบคลิก Since the click mechanism is always provided in the micrometer torque wrench, therefore it is commonly known as click torque wrench. เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประแจปอนด์แบบไมโครมิเตอร์แล้ว รวมไปถึงเสียงคลิก และกลไกที่ทำให้เกิดเสียงคลิกนั้น ครั้งหน้าจะเป็นอุปกรณ์ชนิดไหน โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ